สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายจิขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามาดูในช่องสไตล์ยายจินะจ๊ะ จ้า เป็นจังไงเนาะ ลาวพัฒนาก็เตะ เซทลาอีกเนาะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยายจิน่ะนายเด้ โดนถีบกระเด็นเส้นสะเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เอ้ยเนาะ เพราะฉะนั้นจะเจ็บปวดจังได๋ก็ต้องทำใจพี่น้อง และเป็นอะไรแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แทนที่จะมีโชคทั้งสองอย่างมันก็บ่ได้ทั้งสองแนวพี่น้อง ยายจิละเงิดหลาย อิหยังคือคือผิดพร้อมกันแท้เด้พี่น้อง อืม แต่แต่ไทยเพิ่นก็ยังว่า เพิ่นก็อิหยังเพิ่นก็เข้าหลักอยู่เนาะพี่น้อง ลาวคือกันกะของอาจารย์กะหลักสิบบนล่างเพิ่นก็บ่เข้าตัวชนเนาะแต่เพิ่นก็เข้าตัวที่บ่ชนอยู่จ้ะหลักสี่เนาะอาจารย์กอบเนาะจ้ะ ทีนี้ยายจิก็จะเว้าให้ฟังพี่น้อง บางทียายจิก็ท้อท้อเด้ทำช่องลงช่องแบบเปิดช่อง YouTube เนี่ยพี่น้องจะเว้าให้ฟังเด้อ ยายจิน่ะท้อมากๆเลยบางทีน่ะบางทียายจิก็คิดว่า โอ๊ยจะลงดีไหมเนี่ยหรือจะหยุดแบบนี้นะหลายครั้งที่ยายจิอยากหยุดพี่น้อง มันมีปัญหาน้อยใจคือว่า เพื่อเราจะได้ลงแต่ละคลิปแต่ละครั้งนี่พี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์ยายจิก็มีปัญหาอยู่แล้วจะเว้าให้ฟังพี่น้อง ยายจิมีปัญหาในใจเนาะ คลิปหนึ่งนี่พี่น้องลงคลิปหนึ่งเนี่ยโอ้ยฮ้อนโทรศัพท์เนี่ยพี่น้องสิทำคลิปต่อไปเพราะว่าเราคนบ่มีเวลาเนาะแค่ยายจิก็แค่ลาวก็สองคลิปจังซี้นะไทยก็สองสองคลิปแค่นั้นแหละยายจิบ่ได้มากมาย เพราะว่าหนึ่งลงหลายอาจารย์ก็หลายเลขพี่น้อง หลายแนวทางยายจิก็เลยบ่อยากลงสองบ่อยากลงหลายอาจารย์น่ะนะจ้ะสองอาจารย์แต่ละท่านนี่ที่ยายจิเคยผ่านมาเนาะเขาเจ้าก็อยากได้เงินเด้พี่น้อง เอาแนวทางให้เฮาแล้วก็ถ้าของเพิ่นเข้าปุ๊บจะไม่จับคู่ก็ช่างเป็นเลขเด่นเลขวิ่งจังซี้จะพอเข้าปุ๊บเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็อยากได้เงินในงวดต่อไปจังซี้นะพี่น้องเลยยายจิก็เลยบ่อยากไปเอาอีกจังซี้นะพี่น้องเพราะหยังยายจิก็บ่แม่นว่าจะมีเงินไปซื้อจังซี้นะพี่น้องยายจิก็เลยหยุดหยุดแบบเกรงใจเพิ่นน่ะนะจ้ะเกรงใจยายจิก็เลยหยุดหยุดที่จะไปเอาอาจารย์ที่เคยผ่านๆมายายจิก็เลยไม่ไม่ได้ไปอีกยายจิก็จะลงแค่อาจารย์ที่เป็นคนรู้จักกับยายจิแล้วก็ไม่คิดอะไร ไม่ได้ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ยายจิลงไปเลยเขาเขาบอกเขาไม่เห็นแก่เงินแบบนั้นหรอกเขาอยากให้ยายจินะมี แนวทางลง เขาก็เลยสอนให้ยายจิมา อย่างนี้นะพอสอนมายายจิบางทียายจิก็บอกอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นนะยายจิไม่อยากรบกวนอาจารย์เนาะก็เลยว่าให้อาจารย์สอนยายจิมาเลยแล้วยายจิก็จะลงเป็นคลิปคลิปของอาจารย์ อืมเพราะว่าถ่ายเพิ่นลงเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็ต้องปากกา กระดาษจังซี่นะพี่น้อง ทุกอย่างแบบนี้นะ แล้วยายจิบ่อยากให้เพิ่นเสียตรงนี้ยายจิก็เลย เลยจะลง ลงสูตรของอาจารย์ที่เพิ่นสอนมาแต่ละอาจารย์แล้วจิถึงบอกว่าของอาจารย์กอบของอาจารย์นิว จังซี่นะจากของอาจารย์เกียงสินะเพิ่นก็จะสอนยายจิมายายจิก็ทำเป็นเป็นอาจารย์อาจารย์ไป ยายจิบอกขอให้ยายจิเสียคนเดียวเสีย เสียเงินไปซื้อกระดาษปากกาแบบนี้นะพี่น้องคือว่าไม่ให้อาจารย์ มีค่าใช้จ่ายจังซี่นะพอเพิ่นเพิ่นบอกว่า เอาไปเลยยายจิไม่เป็นไรคืออยากให้ยายจิลงแค่นั้นเองจังซี่นะยายจิก็เลยสงสารเพิ่นจังซี่นะ จะให้ยายจิซื้อทุกอาจารย์ยายจิก็บ่บ่ซื้อบ่ไหวพี่น้องเพราะยายจิก็คนดูก็น้อย ดีบ่ดียายจิก็เลยบอกว่า อยากหยุดเฮ็ดมากกว่าพี่น้องบางที่นะ คือหนึ่ง เวลา เวลาสัปดาห์หนึ่ง คนดูยายจิ น้อยหรือลดลงนี่เป็นหยังต้องตัดคะแนนยายจิลงแบบนี้นะช่องยายจินะโดนตัด อย่างหกร้อยห้าสิบหก เปิดเบิ่งเมื่อกี้นี่ปุ๊บเอ้า ก็มีคนดูอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็มีอยู่อย่างไทยก็มี เอฟ ซี ดูอยู่เนาะก็ลงไปแล้วเป็นหกห้าห้าเอาแล้วลงไปอีกทำไมหนึ่งคะแนนน่ะก็ทำไมไม่หยุดอยู่ที่ ที่ที่เท่าเท่าเดิมแบบนี้นะยายจิคิดจังซี่นะ ก็ไม่ต้องขึ้นให้ถ้าเกิดมันไม่ได้เป้าหมายจังซี่นะก็อยู่ตรงเดิมได้ไหม แล้วพอมันมีเป้าหมายได้จังซี่กะจังจะขึ้นเป็น ห้าเจ็ดห้าแปดไปจังซี่นะไปยังขึ้นลงจังซี่นะยายจิก็ ท้อบางทีพี่น้องเพื่อยายจิจะลงได้แต่ละคลิปบ่แม่นง่ายๆ ยายจิก็ท้อท้อเว้าซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง ยายจิจนคิดมาโอ้ย มันเป็นมันบ่แม่นแนวทางยายจิบ่ยายจิว่า ยายจิคิดว่า อยากจะลงคลิปเป็นทำสวนเกี่ยวกับผักหวานเดี๋ยวยายจิจะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวรอเวลาก่อนยายจิจะเอาพี่เลี้ยงมาไว้ก่อน แต่ก็ให้เบิ่งว่าผักหวานยายจินี่สองเดือนให้ได้สองเดือนก่อนยายจิจะบอกว่ามันจะยาวขนาดไหนยอดแตกขึ้นยาวขนาดไหนแล้วยายจิก็จะ หา พี่เลี้ยงมาไว้ก่อนแล้วยายจิจะให้ดูว่าพี่เลี้ยงยายจิใช้อะไรและทำยังไง คือว่าเฮาสิเอาพี่เลี้ยงมาพี่น้องว่าผักหวานได้บ่นี่พี่น้องคือเฮาสิเอา พี่เลี้ยงต้นไม้มานี่มันบ่ไหวพี่น้อง ยุงน่ะหลายหลายเด้พี่น้อง เกิดเอามามาปลูกแล้วพี่น้อง มันสูงมันใหญ่เนาะ โอ้ยพี่น้องสิไปนอนอยู่จั่งใดบ้านน่ะ ต้นไม้ไม่ล้อมบ้านเลยเหรอพี่น้อง อืม ตายพอดียุง ขนาดยายจีนี่ ไม่ค่อยมีต้นไม้นะ ยุงยังอยู่บ่ได้เลยพี่น้องยามมื้อแลงมานี่ โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปานนั้นเขาเจ้าโอ้ยเนาะ หลังบ้าน สวนหลังบ้าน หรือบางคนก็มี มีบ้านใกล้ๆแบบนี้ คือยายจีนี่แฮ่งบ้านอยู่หลังบ้านนี่นะ สวนอยู่หลังบ้านนี่ แต่ต้นไม้มาคุมหลายๆนี่โอ้ยตายพี่น้อง จะไปไสบ่ได้จะกางมุ้งอยู่บ้านโดยที่ออกมุ้งบ่ได้เลยแหละยายจีคิดว่านะ ถึงไม่มันถึงยายจีไม่ชอบ เอาต้นไม้มาเป็นพี่เลี้ยงไง เพราะว่ามันอันตรายยุงพี่น้อง อืม จ้า เดี๋ยวยายจิจะให้ดูเด้อจ้ะ งวดที่ผ่านมายายจิกับบ่เข้าเลยพี่น้อง เห็นไหม ห้าหนึ่งหก เด่นหนึ่งกับหกเนาะ หลักสี่อาจารย์เพิ่นมีแต่มันไม่มีสี่สามเนาะจ้ะ แล้วก็ไม่มีเจ็ดเด้อจ้ะ จ้ะ ยายจิจะลงให้เร็วๆเด้อจ้ะ เวลามันหลายแล้วจ้ะพี่น้อง ยายจิ เลขเด่น ติดบน งวดที่สามสิบแปดเด้อจ้ะ เด่นเด้อจ้ะ ยายจิเด่นงวดนี้ได้ สาม เก้า สอง ย่ำมันเข้ากับเข้าติดกันอยู่แล้วพี่น้อง เดิน เดินดีตลอดมาอยู่เด้พี่น้อง มันก็มีผิดมั่งเนาะจ้ะ แล้วก็เด่นสามารถสอง ร้อยสิบ หน่วย ยายจิจับคู่ให้บ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ ไม่ต้องกลับนะ ถูกก็ถูก แล้วก็ให้เล่นล่างสี่ตัวเด้อเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้ามาหลักร้อย ถ้าหลักสิบอาจารย์ล่างบนอยู่แล้วเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นนะ เป็นผลพลอยได้เด้อพี่น้อง อย่าว่าเล่นแต่บนเลยเด้อจ้ะ ถ้าเกิดมาล่างล่ะ อืม เพราะอาจารย์เขาหลักเขามาล่างล่ะ แล้วจิตมาหลักร้อยล่ะพี่น้อง วันนี้เด้จ้ะ ได้สองเด้งเด้ บางทีมันก็ยังเข้าสองเด้งอยู่เด้พี่น้อง แต่ยายจียังบ่ลงจับคู่ให้เนาะ ยายจีเห็นมันเข้าจังซี่ ยายจีก็เลยลงให้ แต่ก่อนมันก็ยายจีน่ะเคยนะ บนล่างจังซี่นะ ล่างสี่ตัวกับบนนะ ก็เคยเข้าอยู่จ้ะ แล้วก็จับคู่เนาะ ไม่ต้องกลับด้วยจ้ะ ไม่ต้องกลับด้วยจ้ะ คู่บนแล้วก็ล่างสี่ตัวด้วยจ้ะ จับคู่เนาะจ้ะเนาะจับคู่ ศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์สอง หนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งสอง หลายแน่กะสร้างมันเด้อพี่น้องยายจิจะเน้นให้อยู่จ้ะ หนึ่งสอง สองสามสองเก้า สองสอง สองสองแล้วก็ สามสาม สามเก้าสามสอง สี่สาม สี่เก้า สี่สอง เจ็ดสามเจ็ดเก้า เจ็ดสองยายจิเอาตามหลักอาจารย์ทั้งสองอาจารย์เด้อจ้ะ อาจารย์เกียงก็มาชนสี่เห็นไหมแต่ห้ายายจิไม่มีลงเลยนะ ธรรมะก็ ไปจักในบอกแล้วพี่น้องพี่น้องมักหามีหากับของอาจารย์เกียงน้ำเด้อจ้ะ ก็จะเป็น งวดที่สามสิบแปดนะจ๊ะเด่น สาม แล้วก็เด่นเก้ากับสองยายจิเด่นเก้ากับสองเนาะจ้ะอาจารย์ชนเนาะ สามเด้อจ้ะ อาจารย์ชนสาม เด่นอาจารย์เด้อจ้ะชนสาม แล้วก็เจ็ดเด้อจ้ะรองคือเจ็ด รองอันนี้เด่นเด้อจ้ะ เด่นอันนี้รอง รองแต่แต่เรือหันกับเป็นตัวเถนร่องลงมาอีกเด้อพี่น้อง เจยาจิจะให้แบบนี้ สองเก้ากับสองสอง เพิ่มมาเด้อจ้ะ แล้วก็สี่เก้าสี่สองยายจิเพิ่มมาแค่นี้เลยจ้ะ จ้ายายจิขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีนะคะ จ้า ให้แค่เป็นแนวทางด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ จ้า สวัสดีจ้า